สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่ผมจะมาเปิดกาชานะครับ กาชาของนิยายนะครับ ก็หลายคนหรือหลายช่องครับ เขาเปิดกาชานี้ไปตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว แต่ผมเพิ่งมาเปิดนะครับ เปิดวันจะสุดท้ายเนี่ย <laughs> ไม่รีบครับ เพชรหายากก็คือตอนแรกเนี่ยผมก็มีเพชรอยู่แล้ว เตรียมจะเปิดกาชาไอ้เจ้านิยายใหม่อยู่แล้ว แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าหน้ามืดตามัวครับ เอาเพชรไปเปิดกาชาหากิมจอนิยายหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้โหโคตรจี๊ดเลยครับ แต่ตอนนี้ครับมาแล้วครับ 1,100 เพชรเนาะเปิดกัน 5 ครั้งนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ กาชาของอุลิวนิยายนะครับ แล้วก็ดอนคันโอจิ and พิกาโลนะครับ กาชานี่เอาจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะข้ามไปนะครับ เพราะตัวละครของมันนั้นค่อนข้างจะไม่ค่อยว้าวเนาะแต่ผมคิดว่าตัวละครที่มันค่อนข้างจะว้าวจริงๆของกาชาเนี้ยก็คือไอ้เจ้าอูลิวครับอูลิวของนิยายเนี่ยผมคิดว่ามันว้าวเนาะ มันว้าวก็เพราะมันคือตัวละครครับที่เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายกว่าเคนปจิ เพราะในปัจจุบันนี้ตัวละครที่เป็นสีเขียวเอาไว้ฟาร์มน้ำหอมก็คือเคนปจินิยาย ซึ่งมันเล่นยากเนาะแต่พออูริวมาปุ๊บก็เป็นตัวละครใหม่ของการฟาร์มน้ำหอม ที่เป็นตัวละครสีเขียวที่จะฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างแรกครับ เราไปดู skill กันหน่อยซิผมก็ ยังไม่เห็น skill นะ
僕にも戦う理由はある。行くぞ。逃がさない。仕留める。あとは僕に任せてください。
skill ทั้งสองตัวก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ skill ของไอ้เจ้าดอนนั้น ผมคิดว่าผมชอบมันนะตรงที่ว่ามันขี่รถอะคือ มันคือตัวละครตัวแรกและน่าจะเป็นตัวเดียวนั่นแหละ ที่เป็นตัวละครที่ขี่รถมาแล้วก็พาเด็กๆมาด้วยเนี่ยคือเนี่ย มันดูแปลกตานะครับ แล้วก็น่าสะสมมากๆ skill เหรอ skill 1กับ2อ่ะ skill 1ก่อน skill 1ผมคิดว่ามันอาจจะไม่กว้างมากเนาะแต่ก็เน้นเป็นระยะไกล2 3เนี่ยคือค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็การตีธรรมดาก็ดูสวยงามเนาะความสวยงามของ skill เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับ skill ไม่ตายก็สวยเนาะดอนคันโอจินะครับ ต่อไปคืออูลิว อูลิวนั้นผมคิดว่า skill มันไวไปหน่อยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สีสันมันดูจืดๆไปหน่อยเนาะ ก็เหมาะกับหน้าตานะครับเหมาะกับหน้าตาของอูริวนะ เพราะอูริวนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูจืดๆจางๆเนาะ skill ก็อาจจะไม่อลังการมาก แต่คันศรเนี่ยสวยงามนะครับ เพราะคันศรของในภาคอลันคานั้นจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่จะเป็นแค่สีฟ้าๆเนาะ แต่คันศรของนิยายนั้นจะมีแซมสีทองๆมาด้วยตรงกลางนะครับ ดูสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ skill มาตาดูสวยงามนะครับ อาจจะดูจืดจางไปหน่อย แต่ก็ดูเท่สมเป็นอูหลิวนะครับ ต่อไปครับมาเปิดกาชาครับของจริงแล้วเปิดกาชากัน ตัวละครในกาชามีกี่ตัวนะ มีทั้งหมดก็คือ 6 ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมยังไม่มีก็มีทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็คือดอนคันโอจิ พิกาโล อูริว โยรุอิจิ แล้วก็ฮิเมจังนะครับ ที่ผมยังไม่มีเนาะ ผมค่อนข้างจะอยากได้ฮิเมจังนะครับ เพราะ skill สวยงามชอบนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะ มาดอนคันโอจิ อูริว ฮิเมจัง มาครั้งที่หนึ่งจัด ไป ตื่นเต้นฮะ มาไม่ได้เปิดกาชามาสักพักแล้วเนาะเกมบลีดเนี่ยมา รุ่งมารุ่งรุ่งรุ่ง ไปเสร็จ โอเคโอเคโอเค ครั้งแรกอาจจะเป็นการแบบว่า warm เนาะเป็นการ warm โอเค ช่างมันเราไม่คิดมาก เราไม่คิดมาก เหลืออีกตั้ง4ครั้ง อีกตั้ง4ครั้ง4ครั้งเนี่ย ลุงลุงจงมา นิยายจงมา นิยายจงมา อุลิว ดอนคันโอจิจง มา นิยายมา ลุงมา นิยายมา ลุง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 มา ลุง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  ไปเสร็จ กำหมัด <laughs> กำหมัดละเอ้ย เอ้ย อย่างเงียบดิ งั้นขอไปเปิดตัวฟรีก่อนนะ กลัว รู้สึกกลัว ขอเปิดตัวฟรีก่อนนะครับ ตัวการันตี5ดาวเนี่ย ครั้งต่อไปอ่ะ3 4 5 ขอรุ้งรุ้งอย่างเงี้ยนะ จงมาอย่างเงี้ยมา ตัวฟรี มา
流儀によって勝ちをするのは忘れした
เสียงผู้ชายฮะใครวะ
さ。
เคียวราคุนะครับสีเขียวใช่ไหมสีส้ม ก็มีแล้วแหละเป็นสายตีธรรมดานะครับก็เล่นได้อยู่เนาะมันตีธรรมดาค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับแต่ก็มีแล้ว โอเคมาเปิดเลิกกันแล้วขอรุ้งรุ้งอย่างเมื่อกี้นะขอรุ้งรุ้งดอนคันโอจิอุลิวจะเอามาฟาน้ำหอมนะครับอยากได้เอามาฟาน้ำหอมมากๆเลย มา รุ่งมารุ่งมารุ่งจงมารุ่งรุ่งรุ่งจงมารุ่ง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 นิยายรุ่ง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  เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย600เพชรแล้วนะ เฮ้ย รู้สึกกลัวเอ้ย เอาจริงดิ ประเด็นทำอะไรไม่ถูกเลยมือสั่น3 ครั้งแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เอาจริงดิ นะนิยายนะนิยายนะนิยายจงมานะนิยายนะ ขอนิยายรุ่งรุ่งนะ นะ นะเหงื่อแตกพลั่กเลยตอนเนี้ย นะนิยายมารุ่งมารุ่งรุ่ง มา นิยาย อูริวนะ อูริวนะ นะดอนคันโอจินะพิกาโลเหล่าหนูน้อยแห่งอลันคานะ มานะ รุ่งมานะรุ่งมารุ่งมารุ่งมารุ่งรุ่งรุ่งนะรุ่งนะรุ่งรุ่งโหลดนานงี้มาแน่เลยมารุ่ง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 ไปเสร็จ โอเคไปเสร็จขอบคุณครับมานิยายมานิยายนิยายนิยายมา
けれど、この状況を無関係だと投げ出せるほど、
ไม่ใช่หน้าตู้อะ
僕は死神を信用していないんでね。
เอาโอ้เร็วโอ้เร็วมาแล้ว นึกว่าไม่ใช่หน้าตู้โอ้เสียงอุลิวนะครับมาแล้วโอ้เร็วเย้ อีกตัวหนึ่ง เรายังมีความหวังครับมาอีกตัวหนึ่งมา นิยายมารู้สึกทำไมมันกระตุกวะเนี่ย นี่สีดาว อีกตัวหนึ่งมารุ่งมา อีกตัวหนึ่งมารุ่ง รุ่งมา รุ่ง อีกตัวมาอีกตัวมา โอเค skip นะครับ ครั้งที่4ได้อุริวนะครับเย้อุริวมาแล้วต่อไปครับดอนอุ้ยอุริวมาแล้วผมรู้สึกดีมากๆเลยนะ จะได้เอาไปฟาน้ำหอมง่ายๆนะครับเพราะตอนนี้เล่นเคมปจิเอาไปฟาน้ำหอมเนี่ยเล่นโคตรยากเลยครับเพราะไอ้เจ้าเคมปจิมันเป็นสายตีธรรมดาแล้วก็ตีใกล้เนาะ มันเล่นยากมันหลบ skill ยากแต่พออุริวมาแล้ว เล่นง่ายฟาร์มง่ายแน่นอนครับ ต่อไปดอนคันออจิ แล้วก็เหล่าพิกาโลครับเหล่าหนูน้อยแห่งอลันคา พิกาโล มาครั้งสุดท้าย นิยายดอนคานโอจิพิกาโลขับรถมาเลยดอนคานโอจิขับรถแล้วพาหนูๆมาด้วยมา ขับรถมาเลยมานิยายมานิยายนิยายนิยายมานิยายมาดอน ดอนแน่ๆเลยดอนใช่ไหมใช่ไหมเสียงใช่ไหมใช่ใช่ใช่มา เย้ <laughs> ครบเลยครับเย้ดอนคานโอจิครับพิกาโลเย้อูริวก็มาแล้วด้วยว้าว นึกว่าวันนี้จะไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย โอ้ตื่นเต้น <laughs> 3 ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับแล้วก็มาดีๆตอนครั้งที่4ครั้งที่5เนาะ โอเคครับ skip มันนะครับ เย้ฮิเมจังไม่ได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> ฮิเมจังไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะดอนมาแล้วอุลิวมาแล้วครบเลยครับเย้ ประสบความสำเร็จครับประสบความสำเร็จมากๆเนาะ ก็คลิปวันนี้ ดีใจครับดีใจมากๆกันนะครับ นานๆทีจะได้ตัวละครให้มันครบครบสักทีเนาะ ปกติเปิดกาชาทีนึงก็ได้2ตัวบ้างตัวหนึ่งบ้างแต่ครั้งนี้ก็มากันครบถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าดวงดี เนาะวันนี้ <laughs> ประมาณนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเรียกกันไปค่ะสวัสดีครับ